โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันกับเกม Garena Undawn กันอีกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในซีรีส์ที่เราจะมาอัปเดตแล้วก็สำรวจ map นี้กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยนะครับ ไปเช็คอินจุดเช็คอินนะครับสำหรับ map ทะเลทรายสีทองเนาะวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปกันนะครับโอเคมาเริ่มกันเลยนะครับ มาเริ่มที่จุดแรกเลยนะครับ จุดแรกก็อยู่ที่คุกโมฮาวีนะครับก็เข้ามาข้างในเนาะเข้ามาข้างในเลยนะครับ ตรงแถวจุดนี้นะ โอเคนะครับเข้ามาในคุกนะครับก็จะเป็นจุดนี้เลยนะครับ จุดแรกนะฮะจุดเช็คอินของเรา โอเคถ่ายรูปมาครับเรียบร้อยแล้วนะครับ1จุด จุดที่2เนี่ยก็จะอยู่ข้างหน้าเหมือนกันนะครับ อยู่บริเวณแถวๆตรงนี้นะครับ อ่ะโอเคตรงนี้ครับจุดเช็คอินจุดที่2จุดที่3นะครับก็จะอยู่บริเวณตรงนี้ โอเคครับจุดที่3เนี่ยก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับตรงที่เราชอบมาฟาร์มกันอะ เช็คอินไป ต่อไปนะครับจุดที่4นะครับ จุดที่4ก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับแถวแถวข้างหน้าเมืองฐานที่มั่นเมืองเฟนท่านะครับตรงนี้จะมีอยู่ประมาณ 2-3 จุดนะครับที่ให้เราถ่าย โอเคตรงนี้มี2จุดติดกันนะครับ อันที่4นะครับ แล้วก็อันที่5อยู่ใกล้ๆกันนะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็อันที่6ก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับอยู่ข้างบนนี้นะครับ ข้างบนเนินตรงนี้ ตรงนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดที่6โอเคนะครับ ตรงจุดเนี้ยนะครับ ฐานที่มั่นเมืองเฟนท่าเนี่ยนะครับจะมีอยู่ประมาณ3จุดนะครับถือว่าเยอะมาก ต่อไปนะครับก็จะอยู่บริเวณตรงนี้ นะครับแถวๆซากเครื่องบินอ่ะโอเคตรงนี้เลยนะครับก็ขี่รถมานิดนึงเนาะ เจอแล้วครับผม โอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดที่เท่าไหร่ละ เดี๋ยวนับก่อนนะ1 2 3 4 5 6อันนี้เป็นจุดที่7นะครับ โอเคนะครับ อยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ตรงหน้าซากเครื่องบินเลยนะครับ หน้าซากเครื่องบินเลยนะ ต่อไปนะครับก็จะอยู่บริเวณแถวๆตรงนี้นะครับ บริเวณตรงนี้เนาะ ก็จะอยู่ตรงเนินตรงนี้นะครับเป็นเหมือนทางเหินหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะ นะครับ ทางเหินตรงทางเข้าตรงทางเข้าสุสานซากรถอะนะครับนี่เลยนะครับอยู่จุดนี้เลยเนาะ จุดต่อไปนะครับก็ไม่ใกล้ไม่ไกลกันเท่าไหร่เนาะ ก็จะอยู่บริเวณแถวๆตรงนี้นะครับ ก็จะอยู่จุดตรงนี้นะครับ บริเวณตรงนี้เนาะ ตรงที่เขียนคำว่าสุสานรถเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะอยู่บริเวณแถวๆตรงนี้เนาะ ใกล้ๆกันนะครับ โอเคเจอแล้ว อยู่ตรงนี้นะครับ บริเวณนี้เนาะ อันนี้จุดที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยลืมละ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ บริเวณตรงนี้เนาะตรงนี้ก็จะมีหลายจุดหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่10แล้วเนาะจุดที่11นะครับก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลย ตรงนี้ก็จะอยู่ติดถนนเลยนะครับบริเวณตรงนี้เนาะจุดที่11เรียบร้อยนะครับ จุดที่12นะครับ ก็จะอยู่บริเวณแถว แถวตรงนี้นะครับบริเวณแถวเนี้ย ประมาณนี้นะครับ โอเคขี่ไป นี่ครับตรงนี้เลยนะครับ ตรงทางเข้าฐานทัพอากาศเฮเลียตรงนี้เลยนะครับ นี่เนาะ ก็กดเช็คอินไป เรียบร้อยแล้วนะครับอันที่12ของเรา ตรงนี้เนาะ ต่อไปนะครับจุดที่13นะครับจะอยู่ตรงแถวๆป้ายนี้เลยเนาะ ป้ายทางสีทองนะครับว้าไปเลยก็ได้ โอเคนะครับนี่เลยอันหนึ่งนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ ตรงแถวๆป้ายเลยนะครับป้ายตรงนี้เลยนะ จุดสุดท้ายนะครับก็จะอยู่แถวๆตรงป้ายตรงนี้เนาะ14จุด ก็ว้าไปเลยก็ได้นะครับ โอเคก็จะอยู่ข้างหน้าเราเลยนะตรงนี้เลยนะครับ นี่เลยจุดเช็คอินนะครับ โอเคครบแล้วนะครับ14จุดเช็คอินของเรานะฮะใน map ทะเลทรายสีทองนะครับ ก็จะมีประมาณเท่านี้เนาะนะครับผมในส่วนของจุดเช็คอินนะครับ โอเคนะครับหากเพื่อนนะครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับจะมาอัปเดตจุดเช็คอินประมาณเท่านี้นะครับ โอเคก็ลาเพื่อนไปก่อนเนาะสวัสดีครับ